โอเค สวัสดีครับ Touring Biker ชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ Touring Edition ที วี Show ขอส่งผลงานล่าสุดไปอีกหนึ่งลำ คิววันนี้นะครับเป็นคิวของหนุ่มมาดเท่ที่พาเจ้า อ่า V-STROM หกห้าศูนย์ คันใหม่กลิบกลิบ อ่าชุดนี้ก็ถือว่าเป็นจะเรียกว่าเป็นชุดรับขวัญอีกหนึ่งเซตก็ว่าได้ นี่เลยสำหรับรถสาย touring นะครับคลาสเรียกว่า mid class หกห้าศูนย์ ห้าร้อย ถึงอ่าเจ็ดร้อยซีซีไม่ถึงตัวพันเนี่ยนะครับ แล้วก็ขี่ได้แบบสบายสบายนุ่มนวลฟินฟินเนี่ยนะ ก็จะต้องเป็นเจ้า V-STROM หกห้าศูนย์ นี่แหละ รหัสนี้เลย คันนี้เป็นโฉมใหม่โฉมปัจจุบันใช้คำว่าโฉมปัจจุบัน นะครับ สีก็จะเป็นสีเหลือง นี่ V-STROM หกห้าศูนย์ Sport Adventure Tourer รหัสนี้ไม่ผิดหวังสำหรับ feeling การขับขี่ อ่ะชุดแต่งชุดอ่ากล่องสามใบที่ลูกค้าเลือกใช้นะครับ เลือกใช้เป็นคอลเลกชันของ SHAD ตามนี้เลย อ่ะดูทางด้านหลังเต็มๆของเขาครับ ปึ๊บ นี่ครับ ตัวกล่องบนนะครับเป็น SHAD รหัส เอช เอส สี่สิบเจ็ด ความจุ สี่สิบเจ็ด ลิตร นี่ฮะ ส่วนชุดกล่องข้างนะครับ ก็จะเป็นชุดกล่องข้าง SHAD เอช เอส ยี่สิบสาม นะครับ รหัสนี้ก็คือความจุข้างละ ยี่สิบสาม ลิตร และข้าง PANTHER ทำให้อย่างแข็งแรง นะครับ พร้อมชุดค้ำแร็คท้ายแล้วก็อแดปเตอร์เพลทซึ่งเดี๋ยวจะลงรายละเอียดกันนะครับ อ่าดูรอบๆ เต็มเต็มคันของเขาเลย เอ๊บ นี่นะครับ อ่าตอบคำถามแรกก่อนเลยว่าเมื่อติดตั้งแล้วเนี่ยสามารถที่จะขึ้นลงได้ปกติไหมนะครับอ่ะขึ้นลงได้ปกติ นั่งได้ปกตินะครับสำหรับคนซ้อนนะสำหรับคนซ้อนครับ อ่ะแต่อาจจะต้องปรับท่าขึ้นนะครับ จากท่าปกติที่เราอาจจะวาดขานะครับ ยืดแล้วจากคนคนขี่แล้วก็วาดขาขึ้นไปเนี่ยนะอาจจะต้องปรับเป็นการขึ้นแบบ touring นะครับการขึ้นแบบ touring ก็คือการที่เราจับ ดูด้านนี้นะ นะครับการที่เราจับ นะครับ ให้คนผู้ขี่ขับขี่ยืนนั่งก่อนนะครับ แล้วเราก็ขึ้นโดยที่เราเอาตัวของเราเนี่ยนะครับ พักขาไว้แบบนี้นะครับ แล้วค่อยๆวาดเก็บขา นั่งซ้อนได้ปกติอ่านี่นั่งซ้อนได้ปกติ ดูด้านนี้ ดูด้านนี้เดี๋ยวพี่ทิ้งน้ำหนักให้ปึ๊บ จะเห็นว่าชุดแร็คข้างเนี่ยนะ กับกล่องข้างเนี่ยนะครับ มีระยะห่างประมาณ เลยนะครับ ประมาณของมือนึงเลย นี่ฮะ นั่งได้ปกติขึ้นลงได้ปกตินะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวนะในส่วนของตัวกล่องท้ายเนี่ยติดตั้งเบาะพิงเรียบร้อยก็ถือว่านั่งพิงได้เลยแบบนี้ ปึ๊บ เป็นแบบตัวนี้หน่อย อ่ะในส่วนของชุดกล่องบนก่อน กล่องบนความจุ สี่สิบเจ็ด ลิตร ตัวนี้เป็นรุ่นที่เป็นรุ่นฝาลาย Kevlar นะครับซึ่งเป็นตัวมาตรฐานของ สี่สิบเจ็ด แล้วก็ติดตั้งเบาะพิงเรียบร้อยเบาะพิงจะเป็นลักษณะคล้ายๆกับเบาะเบาะนั่งเบาะนั่งมอเตอร์ไซค์ นะครับเป็นฟองน้ำแบบนี้จะไม่ใช่ยางนะเป็นฟองน้ำ การติดตั้งเบาะพิงให้กับ SHAD ทุกรุ่นจำเป็นต้องเจาะรูสองรูนะครับซึ่งตัว SHAD เขา mark มาให้เรียบร้อยแล้ว เวลาเราเปิดกล่องใช้งานกล่องอ่ะอีกอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าสำหรับกล่องรุ่นนี้เป็นคอลเลกชันเดียวกันแล้วก็ใช้กุญแจอ่า type เดียวกันก็คือกุญแจเป็น ตัวไซส์ S ของ SHAD เขาตัวนี้ฮะ อ่าซึ่งเป็นไซส์มาตรฐานของเขานะนะครับอ่าตัวกล่องข้างเขาจะให้ไส้กุญแจมาเพื่อให้เปลี่ยนกล่องบนด้วยแต่กล่องบนเนี่ยจะเปลี่ยนไม่ได้ถ้าเป็นไซส์ สี่สิบแปด ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า จะเปลี่ยนกันไม่ได้นะครับ จะเปลี่ยนได้ถ้าสี่สิบเจ็ดเปลี่ยนได้ ไขกุญแจครับ กดล็อก นะครับดึงมือจับขึ้นมาครับแล้วก็ตัวสลักเปิดฝาเนี่ยจะอยู่ใต้นี้นะครับเอามือเปิดเข้าไปแบบนี้เอามือดึงอ่าสอดเข้าไปแล้วก็กดปึ๊บแบบนี้นี่ครับสลัก เปิดฝาครับ ความจุ สี่สิบเจ็ด ลิตร สามารถที่จะใส่หมวกกันน็อกได้หนึ่งใบแบบเต็มเต็มใบแต่ถ้าเป็นหมวกกันน็อกแบบครึ่งใบได้หนึ่งใบเต็มใบแล้วก็หนึ่งใบครึ่งใบสามารถใส่ได้นะครับตัว สี่สิบเจ็ด เนี่ยจะให้สายรั้งฝามาสองเส้นซ้ายขวา แบบนี้ครับอ่ะนี่ฮะติดตั้งเบาะพิงเรียบร้อยจะมีซีลกันน้ำให้ นี่เลยแล้วก็พื้นที่ภายในของเขา อ่าในส่วนของตัว SHAD สี่สิบเจ็ด เนี่ยขอบของตัวขอบขอบของตัว body กล่องเนี่ยก็จะให้ขอบมาสูงนะครับพอขอบมันสูงแล้วเนี่ยเรื่องเรื่องเรื่องน้ำเข้านี่ไม่ต้องกังวลเลยเว้นแต่ว่าเราพยายามจะเอาน้ำใส่เข้าไปหามันก็คือการเอาปืนแรงดันสูงมาฉีดมันแรงๆนะครับก็อาจจะมีการเข้าตามดีฟง defect บริเวณนี้ได้นะครับแต่ถ้าเป็นสภาวะปกติขับขี่ปกติลุยฝงลุยฝนไม่มีปัญหาครับ ปิดล็อก อ่ากรณีที่เราจะต้องการถอดตัวกล่องออกจากตัวรถนะครับ กดล็อกครับดึงมือจับขึ้นแล้วก็เอาตัว สลักตัวนี้ครับค่อยๆง้างลงมาครับปึ๊บ แล้วยกกล่องขึ้น อ่าง้างนิดเดียวครับแล้วก็ยกกล่องขึ้นตรงๆนะครับพอยกกล่องขึ้นแล้วเนี่ยดึงถอยหลังปึ๊บแบบนี้นี่ นะ ถาดล็อก นะครับถาดล็อกจะอ่าสำหรับตัว SHAD สี่สิบเจ็ด จะใช้ถาดล็อกไซส์ M ซึ่งเขาแถมมาให้ด้วยหน้าตาเป็นแบบนี้ ปัญหาคือเวลาที่เราจะเอาตัวถาดล็อกตัวนี้ครับมาวางไว้บน rack ท้ายของ V-Strom ซึ่งตัวนี้เป็น rack ท้ายที่เป็นพลาสติกแข็งนะมันเป็นของศูนย์ที่เขาให้มาด้วย เอาไปวางเลยได้ไหมมันก็ได้แต่มันจะใช้วิธีการใช้เหล็กปีกนกหนีบซึ่งมันไม่สวยงามแล้วก็ไม่แข็งแรงนะครับเราไม่ค่อยแนะนำนะจำเป็นจริงๆที่ต้องใช้อุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งชิ้นนี้ครับ เนี่ยชิ้นนี้เราเรียกว่า adapter plate ตัว adapter plate ตัวนี้เป็นงานของ Panther นะครับทำให้แล้วก็เจาะรูทำให้ตรงรุ่นโดยที่เราไม่ต้องเจาะรูเพิ่มที่ตัว rack ของศูนย์แต่อย่างใดอ่ะดูด้านล่างครับ เปิดไฟหน่อยเปิดไฟหน่อย ปึ๊บอ่ะตัว adapter plate ตัวนี้ฮะนี่ครับเราทำแล้วเราทำการยึดให้ให้มันตรงรูกับของอ่าอ่า V-Strom rack ศูนย์ V-Strom ให้เรียบร้อยนี่ อ่ะกรณีที่ถ้าเป็นคนขี่ V-Strom จะเข้าใจดีนะว่า อ่าเวลาที่เราจะติดกล่องให้กับ rack ของ V-Strom เนี่ยตัวนี้ rack มันเป็นพลาสติกแข็งนะครับซึ่งมันจะให้ตัวประมาณหนึ่งถ้าเราเอาไปใส่แล้วไปไปใช้งานกับกล่องหรือปี๊บอลูมิเนียมซึ่งมันมีน้ำหนักนะครับมันอาจจะทำให้ตัว rack ตัว rack ของศูนย์เนี่ยฉีกร้าวได้นะครับจำเป็นมากๆที่จำเป็นจะต้องมีตัวชุดนี้ครับชุดนี้เราเรียกว่าชุดค้ำ rack ท้าย นี่ฮะชุดค้ำ rack ท้ายงานนี้เป็นงานของ Panther นะครับ จัดการทำขึ้นมาทำให้เว้าเข้าให้ตรงรุ่นแล้วก็ขึ้นมา support ตัวปลายของ rack ท้ายแบบนี้เลย อ่ะก็จะดูมาตรฐานดูเรียบร้อยเรียบร้อยแบบนี้ นี่ครับ เวลาเราใส่กล่องท้ายกลับ เที่ยวมันจะมีสามเที่ยวเราให้สามเที่ยวมันเข้าไปล็อกด้วยกันปึ๊บแบบนี้ นะครับแล้วก็เอามือจับขึ้น นะครับ ง้างสลักตัวนี้ลงนะครับกดลงนิดหน่อย ให้ feel กันได้นะครับว่ามันเข้าล็อกเรียบร้อยแล้วก็ปล่อยสลักครับ เก็บมือจับแล้วล็อกทุกครั้ง เรียบร้อยอ่ะทีนี้เรามาดูกล่องข้างซึ่งผมใช้กุญแจดอกเดียวกันนี่แหละ นะครับในการถอดกล่องข้าง เราเปลี่ยนกุญแจให้แล้วเรียบร้อย ไขกุญแจครับกดล็อก อ่ามือจับของ SHAD ยี่สิบสามเนี่ยเวลาเราจะเปิดฝาเขาจะมีที่จับให้น่ารักน่ารักตรงนี้ อ่าบางคนอาจจะหาไม่เจอก็ยกจริงๆต้องเปิดตรงไหนก็ได้แหละยกฝาขึ้นมานะครับอ่ากดล็อกก่อนปึ๊บ กลับขึ้นมาเปิดครับปึ๊บ rack ข้างตัวนี้เราพยายามทำให้มันแนบชิดรถที่สุดแต่ก็ยังคำนึงถึงระยะในการเปิด นี่ครับ อ่าพ้น ความจุ ยี่สิบสาม ลิตรให้นึกภาพก็คือสามารถที่ใส่กระเป๋าโน้ตบุ๊ก สิบห้า นิ้วได้สบายๆวางเข้าไปได้เลยนะครับแล้วก็เหลือพื้นที่อีกประมาณนึงเลยนะ เวลาเราจะเอาตัวกล่องออกจากตัวรถนะครับก็ ตัวนี้ครับจะมีปุ่มคำว่า pull นะครับดึงถ้าเรายืนท้ายรถนะครับดันปุ่มตัวนี้ครับไปด้านหน้ารถ ในขณะเดียวกันเราก็จับประคองตัวกล่องไว้ด้วยที่บริเวณนี้ นะครับมือจับด้านหลังของเขานะครับ ดูครับแล้วก็ยกขึ้นนิดนึงนิดเดียวนะครับปิดฝาก่อนปึ๊บ ผมล็อกกล่องกันนะปึ๊บแล้วก็ ดึงถอยหลังแบบนี้ ลักษณะการทำงานของเขาก็คือตัวสลักตัวนี้ฮะนี่ฮะ สลักตัวนี้เขาจะเข้าไปเข้าไปในชุดล็อกแล้วก็ อ่าตัวเดือยตัวเนี้ยเขาจะทำหน้าที่ นี่ฮะ อ่าเดือยตัวนี้แหละครับจะทำหน้าที่เข้าไปล็อกกับ ชุดล็อกตัวนี้ ย้ำกันอีกรอบหนึ่งชุดล็อกตัวเนี้ยตัวเนี้ยหัวล็อกตัวเนี้ยเรียกหัวล็อกกันแล้วกันไอ้หัวล็อกตัวเนี้ยมันจะมาพร้อมกล่องนั่นด้วยนะ เมื่อกี้เมื่อกี้เราออกแล้วนะโอเคนะครับตัวล็อกตัวนี้มันจะมาพร้อมกล่องนะครับถ้าเพื่อนๆจะเปลี่ยนไซส์กล่องหรือจะขายกล่องนี้ให้กับเพื่อนคนอื่นคนอื่นๆนะครับจำเป็นที่จะต้องให้หัวล็อกนี้เข้าไปด้วย เพราะมันไม่มีขายแยก นะครับมันไม่มีขายแยกมันมาเป็นคู่กันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วตัวนี้ก็ห้ามหายเด็ดขาดนะครับถ้าเราถอดออกมาแล้วก็ต้องเก็บรักษาไว้ให้ดี rack ข้างครับ เป็นงานของ Panther Heavy Duty ชุด rack ข้างชุดนี้สามารถที่จะแบกน้ำหนักได้ถึง สามสิบห้าถึงสามสิบหก ลิตร ซึ่งเขาจะมีกล่องของ SHAD ตรงรุ่นของเขา สามสิบห้า สามสิบหก ตรงรุ่นเลยนะครับสามารถที่จะแบกน้ำหนักได้ ครับแข็งแรง ยิงทรายและอบสี powder coat ให้อย่างดีน็อตทุกจุดที่เราใช้นะครับเป็นน็อตสแตนเลสทั้งหมดนะครับสแตนเลสแท้ๆก็ไม่ต้องกังวลเรื่องสนิมจุดสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ ชุดค้ำหลัง นะครับชุดค้ำหลังกันโคลงนะครับทำเสริมให้ตามสไตล์ Panther ของเราเลยนะครับที่เสริมความแข็งแรงให้กับตัว rack ข้าง เวลาใส่นะครับ อ่านี่ฮะเอาเดี๋ยวดูระยะนิดนึง กรณีที่เราไม่ได้ติด ไม่ติดกล่องจะไป rack ข้างอย่างเดียว จะเห็นว่า ระยะของ rack ข้างเนี่ยไม่เกินแฮนด์ ครับไม่เกินแฮนด์แต่พอเราใส่กล่องเข้าไปแล้วเอาดูกันด้านนี้ ที่ใส่กล่อง นะครับกดล็อกครับ ดึงสลักตัวนี้นะครับใส่ตัวนี้ให้เดือยให้เดือยดึงเข้าปึ๊บให้มันเข้ารูปเขานะครับโอเค แล้วก็ขยับ ตัวนี้ครับมันออกแรงกดตรงนี้ได้นะครับโดยที่เราดึงสลักตัวนี้ไปข้างหน้าแล้วช่วยเขาหน่อยปึ๊บ นี่ นะครับจะต้องให้สปริงตัวนี้มันเข้าล็อกสปริงเนี้ยกล้องดู นะครับสปริงตัวนี้ต้องเข้าล็อกสปริงจะอยู่แบบนี้ไม่ได้นะนี่ยังไม่เข้าล็อกนะ นะครับสปริงต้องเข้าล็อกแบบนี้นะครับอ่ะแล้วก็ตรวจเช็คอีกทีหนึ่งปิดฝาครับ แล้วก็ล็อกก่อนปึ๊บเรียบร้อยอ่ะ ระยะ นะครับ จะเห็นว่าพอเราใส่กล่องเข้าไปแล้วเนี่ยระยะของเขา อ่าวาวเราวัดให้ดูนิดนึงนะครับมีหลายท่านมีคำถามปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ระยะของเขาเนี่ยนะจะอยู่ที่ ปึ๊บ เก้าสิบ ผมให้เก้าสิบห้าเซนติเมตรนะครับเก้าสิบห้าเซนติเมตร ระยะความกว้างนะเนื่องจากว่า rack ข้างชุดนี้เราทำให้แคบที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ในขณะที่แฮนด์ นะครับแฮนด์เนี่ยกว้างที่สุดอยู่ที่แปด สิบเจ็ด เซนติเมตร แปดสิบเจ็ดเซนติเมตรกับเก้าสิบสามอ่าเก้าสิบห้าก็ประมาณอ่าเท่าไหร่แปดสิบเจ็ด เก้าสิบห้าก็มาสิบกว่าสิบกว่าเซนทีนี้เวลากะผมก็จะแนะนำให้กะระยะปึ๊บ อ่ะ ดูด้านนี้ครับ เวลากะระยะเนี่ยสำหรับมือใหม่ที่จะต้องขี่ในเมืองพร้อมกับกล่องข้าง เวลาผมทำเนี่ยผมจะใช้ตัวนี้ฮะปลายเท้าเป็นหลักนะครับถ้าเราจำเป็นต้องมุดเราก็เปิดปลายเท้าออกเลย เนี่ยฮะถ้าปลายเท้าผ่านแสดงว่ากล่องข้างก็ผ่าน อ่ะอันนี้ก็เป็นเทคนิคเอาไปฝาก ไปไปไปลองทำไปลองฝึกฝนกันดูนะครับก็ถือว่ากะระยะเอาไว้กะระยะได้ โอเค สนนราคาเซตนี้ทั้งเซตนะครับก็จะมีตัวกล่องบนทำนี้ มีกล่องบนนะครับเบาะพิง ถาดล็อก อะแดปเตอร์เพลทนะครับ รวมไปถึงชุดค้ำ rack เสริมความแข็งแรงให้กับ rack ท้ายนะครับ rack ข้างตรงรุ่น Heavy Duty นะครับรวมไปถึงชุดกล่องข้าง SHAD ยี่สิบสาม เซตนี้ทั้งเซตเดี๋ยวผมใส่ราคาไว้ให้ใต้โพสต์นี้เหมือนเดิมเลยขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนสินค้าของเราครับขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมมีอะไรเดี๋ยวเราอัปเดตกันทีวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ